Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ไทเปและนิวไทเปปรับมาตรการภายในสำหรับแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาด เมืองไทเปประกาศเปิดหลักสูตรภาคเรียนฤดูร้อนสำหรับโรงเรียนชั้นประถม คูปองสุดพิเศษได้ใช้ภายในเดือนเก้านี้ เดือนสิงหาคมเปิดระบบจองและปรับเปลี่ยนตัวเลือกวัคซีน เมืองไทเปและนิวไทเปปรับระบบภายในสำหรับแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาด อัตราการแพร่ระบาดในไต้หวันชะลอตัวลง เมืองไทเปและนิวไทเปประกาศสามารถเปิดบริการจัดกิจกรรมภายในตามเงื่อนไขที่กำหนด เช่น งานจัดเลี้ยงสังสรรค์ ตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาประชาชนในเมืองไทเปและนิวไทเปสามารถรับประทานอาหารในร้านอาหารได้ โดยยังคงข้อกำหนดที่ภาคอุตสาหกรรมจำเป็นต้องปฏิบัติในการป้องกันการแพร่ระบาดเพื่อป้องกันสุขภาพของพนักงานและลูกค้า หากร้านอาหารไม่เป็นตามมาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดจะถูกปรับ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน เมืองไทเปประกาศเปิดหลักสูตรภาคเรียนฤดูร้อนสำหรับโรงเรียนชั้นประถม การแพร่ระบาดในไต้หวันได้ชะลอตัวลงโดยมีประกาศมาตรการปลดล็อกการควบคุมเป็นระดับที่สอง โดยนายกเทศมนตรีประจำเมืองไทเปประกาศเปิดกิจกรรมภาคฤดูร้อนสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษารวมถึงระดับชั้นที่สามารถควบคุมและรักษาความปลอดภัยตามข้อกำหนดได้ ซึ่งแต่ละชั้นเรียนจะมีนักเรียน ยี่สิบ คนสำหรับกิจกรรมภาคฤดูร้อนและออกแบบเป็นหลักสูตรครึ่งวันเพื่อหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน นักเรียนและครูต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดหลักสูตรเพื่อป้องกันสุขภาพของแต่ละบุคคล คูปองสุดพิเศษได้ใช้ภายในเดือนเก้านี้ รัฐบาลไต้หวันเปิดตัวคูปองเงินสดช็อปสุขคูณสามเมื่อปีที่แล้วและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ปีนี้จะเพิ่มเป็นคูปองเงินสดช็อปสุขคูณห้าเท่าออกสู่ตลาดโดย หนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์ไต้หวันแลกกับ ห้าพัน เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน คูปองจริงและคูปองรูปแบบดิจิทัลจะออกพร้อมกันและจะเปิดตัวในเดือนกันยาที่จะถึงนี้ สำหรับกลุ่มที่มีรายได้น้อยและปานกลางหรือผู้ด้อยโอกาสคุณสามารถแลกใช้คูปองเงินสดช็อปสุขคูณห้าเท่าได้โดยตรงไม่ต้องแลกแปลงเป็นเงินสด เดือนสิงหาคมเปิดระบบจองและปรับเปลี่ยนตัวเลือกวัคซีน แพลตฟอร์มจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้รับทุนสนับสนุนจากสาธารณะ ได้เพิ่มวัคซีนเกาตวนเป็นวัคซีนทางเลือกในประเทศ ดังนั้นหลายคนจึงต้องการแก้ไขตัวเลือกวัคซีนที่ได้เลือกไว้ ศูนย์บัญชาการประกาศว่าประชาชนสามารถปรับเปลี่ยนตัวเลือกวัคซีนได้หลังวันที่ เจ็ด สิงหาคม โดยยังมีประกาศย้ำเตือนประชาชนในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวดในไต้หวัน